พอดีคันเป๊ะๆ พอดีคัน
ถ้าลุงจะไปพูดอะไรมากมายเนี่ยก็คือลุงเนี่ยเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะ
ถูกไหม
อ่ะ
ลุงจะไป
วันนี้คุณลุงเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมอ่ะค่ะ
ขนาด ถูก ขนาดกรรมการชุมชนเนี่ยมาถามลุงว่าจะขอความเห็นอะไรเงี้ยลุงก็ยังบอกว่า ลุงให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าลุงเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไว้ถามคนอื่นดีกว่า
เพราะว่าลูกค้ามาหน้าร้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ให้ไปถามอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่า
อ่า
คืออย่างลุงเนี่ยมันอย่างที่บอกมันเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงคือถ้าพูดไปเนี่ยไอ้พวกเห็นต่างเขาก็จะด้านไอ้พวกเห็นด้วยเขาก็มันก็มีพวกเห็นต่างมันก็มีมันลุงก็เลยแบบไม่อยากจะพูดอะไร
ค่ะ ค่ะ อ่า เงี้ย
ก็มีออกกำลังกายด้วย แต่ถามว่าแล้วที่เขาไม่มีที่จะจอดกันหรือว่าไง
ใช่ค่ะ เออ
ยังไงแบบไหน
ค่ะ
หรือว่าเขา ซื้อรถแถมถนนด้วยที่จอดเสร็จเลยว่าไง
คุณป้ามองว่ามันเป็นปัญหาไหมเอาดิ
นะมันไม่ใช่ที่จอดของเขาตรงไหนก็ไปจอดได้
อืม อืมทีนี้คุณป้าสัญจรทุกวันน่ะ
เรา เออ
รู้สึกว่ามัน
พอเขาจอดอยู่เราก็จูงออกไปหลบเขาก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่
เออ
บางทีมอเตอร์ไซค์วิ่งมายายก็หลบไปก่อน
ค่ะทั้งๆที่มันเป็นเลนจักรยานนะ
เออ แล้วก็ออกกำลังกายก็เหมือนกันพอเจอรถอ้าวถอยหลังอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นทางนี้มันก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่ามันจะทำให้เดือดร้อนนะคนที่ว่ามีรถใหญ่จอด อันนี้หนูให้คำตอบไม่ได้
คือรถที่ไปจอดต้องอย่าลืมว่าซอยนี้มันเป็นซอยตั้งแต่ต้นซอยยันปากซอยทางท้ายซอยเนี่ยมันมีชาวบ้านอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีย่านการค้ามีธุรกิจเนาะ
ค่ะ
มันก็จะมีรถที่ลูกค้ามาจอดบ้าง
อืม
รถของชาวบ้านมาจอดบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีรถของชาวบ้านที่อยู่ฝั่งเกาะ เกร็ดมาจอดบ้างเพราะว่าเขารถข้ามไปไม่ได้
ค่ะ อืม
เขาก็เลยต้องจอดไว้ในซอยนี้
ค่ะ
แล้วบางทีก็มีนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเกาะเกร็ด
อืม
เขาก็ต้องมาจอดในซอยนี้เพราะว่าเขาไม่มีที่จอดรถ
ค่ะ โรงเรียนด้วยไหมคะพี่
ใช่ครับมีโรงเรียนด้วยเทศบาลเนี่ยไม่ให้เอารถเข้าไปจอดใต้สะพานพระรามสี่ข้ามคืน
อืม ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านก็เลยไม่มีทางออก
ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ แล้วแต่ทุกคนสะดวกเนาะ
อืมรู้สึกลำบากไหมคะที่สัญจรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ว่า ก็ มันไม่ลำบากหรอกถ้าเราคิดว่ามันไม่ลำบากนะ
อืมแต่จะดีกว่านี้ไหมถ้าเราสามารถวิ่งในเลนนี้ได้โดยที่แบบไม่ติดขัด
อ่า อ่า ก็ดีนะครับก็ดีก็ดี
อืม
แต่ก็ เอาที่ทุกคนสบายใจ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ